สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาซ่อมแอร์นะครับ แอร์ตัวนี้ก็จะเป็นยี่ห้อของไดกินนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น Fixed Speed ครับ ก็อยู่ที่ประมาณ สามหมื่น บี ที ยู นะครับ ก็เป็นแอร์ขนาดใหญ่นะครับ อาการของแอร์ตัวนี้นะครับ ก็คือเปิดไปสักแป๊บหนึ่งก็ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีแล้วมีอาการไม่เย็นนะครับ แต่ตอนเปิดตอนแรกนะครับ ก็คือไฟสถานะเครื่องขึ้นปกตินะครับ ก็คือติดสองดวง ก็คือสามารถทำงานได้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีประมาณนี้ครับ พอใช้ไปสักประมาณแป๊บหนึ่งนะครับ ก็จะมีอาการไฟกระพริบขึ้นโชว์นะครับ ก็คือที่ power ก็จะเป็นการกระพริบแบบจังหวะนะครับ ก็คือจะกระพริบสองครั้ง แล้วก็เว้นวรรคแป๊บหนึ่งแล้วก็หยุด แล้วก็กระพริบสองครั้งอยู่อย่างนี้นะครับ ก็คือจะมีแต่ลมร้อนออกมาไม่มีความเย็นเลยนะครับ ก็เดี๋ยวต่อไปนะครับ เราจะลงไปดูคอยล์ร้อนข้างล่างกันนะครับ อ่าครับ อันนี้ก็คือคอยล์ร้อนของแอร์เจ้า Fixed Speed ตัวข้างบนเมื่อกี้นี้นะครับ ก็จะเป็นยี่ห้อไดกินนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มถอดกันเลยนะครับ ก็จะมีน็อตอยู่สามตัวนะครับ วันนี้ที่เราต้องถอดกัน ก็จะมีข้างบนข้างล่างนะครับ แล้วก็จะมีข้างๆอีกตัวหนึ่ง อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ จุดอื่นเราก็ไม่ต้องถอดนะครับ เพราะเราจะเปิดแค่ฝั่งเดียวนะครับ ก็พอเราถอดน็อตเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาตรงที่มือจับนะครับ ที่ยกให้เรากดลงนะครับ อาจจะต้องใช้แรงนิดนึง อ่า แล้วก็ทำการดึงฝาออกมานะครับ แล้วเราก็จะเห็นอุปกรณ์ข้างในนะครับ แล้วผมก็จะได้ทำการไล่ตรวจเช็คไปทีละจุดนะครับ ว่ามีจุดไหนเสียหายบ้าง อ่า อันนี้ก็ไล่มาเรื่อยๆนะครับ จนมาถึงตัวเจ้าคาปานะครับ ที่เห็นความผิดปกติก็คือมีรอยระเบิดออกมานะครับ ก็เดี๋ยวเราน่าจะทำการเปลี่ยนตัวนี้กันนะครับ ก็ให้เราทำการถอดตัวนี้ออกมาได้เลยครับ ก็เดี๋ยวพอเราถอดเสร็จเราก็จะไปหาซื้อเทียบรุ่นนะครับ ตามร้านอะไหล่ ก็หาซื้อทั่วไปได้นะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ตัวนี้ ก็จะมีน็อตแค่ตัวเดียว เสร็จแล้วเราก็ถอดสายไฟออกครับ มีสายไฟแค่สองเส้น อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ และนี่ก็คือตัวใหม่นะครับ คาปาที่เราได้มา ค่าจะเท่ากันนะครับ แต่ว่าขานะครับ ตัวนี้ก็จะมีทั้งหมดสี่ขา อ่า ส่วนอันนี้ตัวเก่านะครับ มีสองขา สภาพค่อนข้างแย่เลยนะครับ ก็เราไปซื้อ ก็บอกกับทางร้านได้นะครับว่าขอค่าเดิมนะครับ แต่จะมีสองขาหรือสี่ขาก็ สามารถเอามา ดี ไอ วาย ใส่ด้วยกันได้นะครับ อ่าพอเรา ซื้อมาแล้วครับ ก็ให้เราทำการใส่กลับเข้าที่เดิมได้เลยครับ ก็จะมีน็อตอยู่แค่ตัวเดียว อ่าแล้วเราก็ทำการขันให้ให้แน่นเลยนะครับ พอเราขันตรงนี้เสร็จนะครับ ก็ให้เราเสียบสายไฟกลับเข้าที่เดิมนะครับ สายไฟก็สองเส้นเดิมตอนแรกครับที่เสียบมา ก็ให้ใช้เป็นฝั่งนะครับ ก็คือ คู่บนคู่ล่าง เสียบข้างละหนึ่งเส้นนะครับ อ่าก็จะประมาณนี้ครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับ สำหรับการเปลี่ยนเจ้าคาปา เดี๋ยวต่อไปนะครับ ก็ทำการ เอาฝานะครับ มาใส่ประกอบกับเข้าที่เดิมนะครับ ก็ให้ทำการเล็งให้ถูกนะครับ มันจะมีเขี้ยวข้างหลังอยู่ อพอใส่เสร็จปุ๊บเราก็ดันฝาขึ้นไปข้างบน แล้วเราก็ทำการใส่น็อตกลับคืนไปนะครับ ที่มีอยู่สามตัวตอนแรกที่เราถอดมา ก็จะมีน็อตทางด้านหน้าหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ ด้านข้างทางขวามือผมอีกหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็จะมี น็อตอีกตัวหนึ่งข้างล่างครับ ก็คือไม่ไม่ยากครับ มีน็อตแค่สามตัวก็ ถอดออกมาเปิดไล่ดูอาการได้ของเจ้าแอร์ไดกินรุ่นนี้นะครับ ก็เดี๋ยวต่อไปเราจะไป test กันนะครับว่าที่เราเปลี่ยนไป สามารถจะกลับมาเย็นได้เหมือนเดิมหรือเปล่า อ่า ตอนนี้ผมก็ได้ทำการเปิดแอร์แล้วนะครับ ก็ได้ test มาสักระยะหนึ่งประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็คือคอยล์ร้อนทำงานปกติอากาศเย็นนะครับ อุณหภูมิที่ตั้งไว้ก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า องศาประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอันใช้ได้ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ